ได้แล้ว อืม นี่ อย่าอย่าทำตอกเลยนะ เจ้าของ มันมีสูตรเหมือนกันนะพี่ สูตรว่ากี่อันกี่
ตอนนั้นไม่ได้ทำตอนนั้นมันเสร็จแล้วเนาะ ที่มาถ่ายวันนั้นนะ
ต้มไว้ไหมก่อนตีต้มไว้
มี
เดี๋ยวมันได้จะต้ม
ยักน้อยเลย
ได้
ไหม
ตัวอย่าง
กระดาษอะ
ซึ่ง
มีตัวอย่าง
ก็ก็เอาตัวอย่างก็ได้ไม่ต้องต้มก็ได้เพียงแต่ว่า
มีมีมีแต่ เป็นแผ่นแล้วนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแล้วถ้าเขาทำรูปทำอะไรไว้แล้ว
ติดเป็นไปแล้ว
อืม
เหลือไปหน่อย
หกชั่วโมงแปดชั่วโมงต้ม
อืม
มันเป็นวันๆน่ะ ต้ม
ต้มแล้วก็สาธิตให้เขาวันวันที่เก้าสาธิตให้ดู
ครับ
วิธีการทำเนี่ย
ตอนนี้ไม้กวาดก็ขายดี ดอกไม้กวาดยิ่งขายดี
อืม
ราคาก็ยิ่งสูงดี ถึงมัดไปถึงมัดถึงมัดหมดหรอกแบบนี้นะ
มันปัญหาเรื่องดอก
บางบางฝีมือก็กวาดไปมันก็ร่วงไป
ใช่ ไอ้เสี้ยนกระดานหนีบหน่อยก็หลุดแล้ว
เสี้ยนกระดานนี้ก็หลุดแล้วครับ
ป้าคนของมินนี่ครับ
อ๋อคนบ้านเรา
ครับ ไปนั่งอยู่ยามไฟสวนป่ากับเขา
อืม
ก็นี่ก็
ได้หน่อย
เออเออทำทำแบบว่าไม่ต้องยกขึ้นยกลง
การอยู่กันการ
ผมก็ดึงมันแน่นกันแล้วครับ
น้ำดับครับ
น้ำดับทันที
น้ำดับครับ
ด้ามนี่เขาใช้ใช้อะไรครับเนี่ยด้าม
ครับ
ด้ามด้ามเนี่ย
เป็นไม้ไผ่ครับไม้ไม้ไหลนะครับ
ไม้ไล่ไม้ไผ่ใช่ไหม
ครับ
ไม้ไผ่